เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาการผสมปูนทนไฟเนี่ยเราต้องควบคุมปริมาณน้ำอย่างที่เรากล่าวไปในคลิปต้นๆแล้วนะครับเห็นได้ว่าเนี่ยถึงแม้เราเติมน้ำไปแล้วเราปั่นด้วยเครื่องปั่นแล้วข้างล่างเนี่ยมันยังมีส่วนที่ยังไม่ ไม่ถูกน้ำอยู่เลยนะครับเนี่ยถ้าเราเอาปูนที่ผสมไม่ ยังน้ำยังไม่ทั่วเนี่ยเราไปเทไปเทเป็นผนังเตาเทเป็นฝาเตาอย่างเงี้ยแล้วความแข็งแรงมันไม่ได้ไง แข็งบ้างร่วนบ้างนุ่มบ้างอันนี้ ใช้ไปพัง พังแน่นอนนะครับ เพราะนั้นสัดส่วนโอ้นี่นี่คุยอีกแล้วนี่ นะ สัดส่วนตั้งแต่สัดตั้งแต่การเลือกใช้เกรดให้ถูกเลือกใช้เกรดให้ถูกเลือกผสมสัดส่วนให้ถูกเลือกผสมสัดส่วนให้ถูกการผสมก็ต้องถูกนะครับเรื่องอาจจะละเอียดสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานเพื่อการลดต้นทุนอย่างการซ่อมเตานี่ถูกต้องนะครับ แล้วพบกับผมนพซังคนหล่อขอเล่าใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ